งานนี้ต้องขอชื่นชมนะครับสำหรับตำรวจทางหลวงบ้านวังมะนาวนะครับปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับระหว่างที่มีการตั้งด่านนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
เอ้ย เบาดิ เบาดิ
มีรถกระบะนะครับ4ประตูสีขาวนะครับขับรถเข้ามาในด่านนะครับ
ผมตั้งด่านไม่เบารถเลยอ่ะดูใบขับขี่หน่อย
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เรียกหยุดนะครับมีการหยุดออกไปนะครับแล้วขยับออกไปทีละหน่อยทีละหน่อย
เอาบัตรประชาชนมา เอาไม้หมดอะไรมีอะไรมา
เจ้าหน้าที่นะครับได้มีการขอใบขับขี่นะครับแต่ทางท่านเจ้าตัวคนขับบอกว่า
ไม่มีไม่เอา ไม่มีอะไรเลยแล้วไม่เบรกด้วย
ไม่ได้เอามานะครับและระหว่างที่ตำรวจนะครับเผลอได้มีการขับรถออกแหกด่านออกไปนะครับ
เอาประกบลงหน่อย
เจ้าหน้าที่ได้ทำการติดตามนะครับจนไปถึงนะครับตำบลดอนแร่นะครับที่จะเข้าอำเภอเมืองราชบุรีนะครับเป็นถนนเลียบคลองทำให้รถของ
เจตนาไม่ดีลงเลยเฮ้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 ย ปิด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 
ผู้ทรงต้องสงสัยเนี่ยเสียหลักนะครับแหกโค้งลงไปข้างทางนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่นำตัวขึ้นมาพบว่า
ตาม
มีบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับทราบชื่อคือ นายชันณรงค์นะครับอายุ 49 ปี ตรวจค้นภายในรถนะครับพบยาบ้ากว่า 7,916 เม็ดนั่นเองนะครับล่าสุดตำรวจเจ้าที่ได้ทำการแจ้งนะครับข้อหามียาเสพติดนะครับประเภทหนึ่งจำหน่ายและครอบครองไว้โดยผิดกฎหมายนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับหากมีความคืบหน้าเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับสวัสดีครับ
อีซูซุขาว กไก่พพาน 9024 จังหวัดราชบุรีมุ่งหน้าแยก
เอ้ยเบาดิ เบาดิ ผมตั้งด่านไม่เบารถเลยอ่ะดูแบบขี่หน่อย
พี่ผมได้มาพี่
เอาบัตรประชาชนมา
ไม่เอามาด้วย
เอามาให้หมดอะไรมีอะไรมา ไม่มีไม่เอา
ผม
ไม่มีอะไรเลยแล้วไม่เบรกด้วย
ไม่ได้เบรกพี่ผมเบรกแล้ว
ซ้ายแล้วขวาไหม
เอาประกบลงหน่อย
ซ้ายแล้วขวา
เจตนาไม่ดีลงเลยเฮ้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 ย ปิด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  ตาม
พี่สารตามไปช่วยกันพี่สาร ตามไปช่วยเลย ตามไปช่วยเลยเจตนาไม่ดีนะ
อีซูซุขาวกไก่พพาน9024จังหวัดราชบุรีมุ่งหน้าแยกห้วยชินศรีช่วงนี้วัน23ปากไก่เปลี่ยนหลบหนีจากด่านตรวจตอนนี้2204ไล่ติดตามอยู่เปลี่ยน ตอนนี้วัน23ปากไก่มุ่งหน้าแยกห้วยชินศรีเปลี่ยน กไก่พพาน9024เปลี่ยน